พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามจังหวัดตากตอนนี้ต้องเฝ้าระวังโรคอหิวาตกโรคระบาดค่ะนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้คุมเข้มเลยค่ะไหนจะเรื่องของน้ำดิบที่จะสูบขึ้นไปผลิตเป็นน้ำประปารวมไปถึงนะคะตรวจสอบทุกช่องทางชายแดนเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระเบิดระบาดเพิ่มเติมนะคะ
คนที่มีอาการถ่ายเหลวนะคะถ่ายเหลวเป็นน้ำปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเพราะว่าโรคนี้มันแพร่ระบาดนะคะ มันติดต่อคนต่อคนเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ต้องมีการประกาศเสียงตามสายแบบนี้เลยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอดนะคะคือประกาศผ่านหอกระจายข่าวไปตามหมู่บ้านค่ะพื้นที่ไหนบ้างก็คือพื้นที่บ้านกึดบ้านแม่กึดใหม่บ้านใหม่ริมเมยตำบลแม่กาสาแล้วก็บ้านห้วยกระโรกตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะแล้วก็ประกาศอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปแจกโบชัวร์นะคะไปให้ความรู้แบบเนี้ยต่อเนื่องทุกวันเลยค่ะขอความร่วมมือราษฎรงดการเดินทางผ่านช่องทางท่าข้ามช่องทางธรรมชาติรวมถึงการเดินทางของราษฎรทั้งสองฝั่งตามวิถีชีวิตจนกว่าสถานการณ์การระบาดของโรคเนี่ยจะคลี่คลายรวมไปถึงการรักษาสุขอนามัยส่วนตัวด้วยเน้นย้ำเลยนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยค่ะนอกจากนี้ยังเข้มงวดการออกลาดตระเวนป้องกันการลักลอบข้ามแดนตามท่าข้ามธรรมชาติรวมไปถึงจุดผ่อนปลนสินค้าค่ะไล่มาตั้งแต่พื้นที่ต้นแม่น้ำเมยอำเภอพบพระแม่สอดแม่ระมาดแล้วก็ท่าสองยางด้วยโดยเฉพาะพื้นที่บ้านวังผาตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดแล้วก็บางจุดของอำเภอแม่สอดเนื่องจากว่าแม่น้ำเมยนั้นลดต่ำลงแห้งสามารถที่จะเดินข้ามได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะก็บอกว่ากองทัพและกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือกันดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยการขอความร่วมมือในการปิดกั้นชายแดนชั่วคราวภายในเดือนนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการระบาดของโรคแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกฝ่ายได้รับทราบถึงความอันตรายของโรคอหิวาตกโรคมีการแจกถุงมือแล้วก็หน้ากากอนามัยเพื่อรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ขณะเดียวกันเรื่องของน้ำนี่ก็สำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่ามองว่าอาจจะเป็นจุดในการระบาดได้นะคะเรื่องนี้สำนักงานประปาภูมิภาคสาขาแม่สอดค่ะบอกว่าตอนนี้ได้เพิ่มการเฝ้าระวังเข้มข้นมากขึ้นในจุดสูบน้ำดิบจากแม่น้ำเมยบริเวณบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด คือจะตรงนั้นเนี่ยจะมีการสูบขึ้นมาเพื่อผลิตน้ำประปาใช่ไหมคะก็บอกว่าให้มั่นใจกระบวนการผลิตตอนนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดื่มได้ค่ะแล้วก็ใช้ได้ทั้งอุปโภคบริโภคส่งน้ำไปยังบ้านเรือนในเมืองแม่สอดนะคะ คราวนี้มาดูข้อมูลข้อมูลตัวเลขผู้ป่วยอหิวาตกโรคทางฝั่งเมียนมาค่ะตอนนี้เพิ่มขึ้นราวๆสี่ร้อยคนนะไม่น้อยนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่เป็นชาวจีนค่ะที่ทำงานอยู่ในพื้นที่การลงทุนขนาดใหญ่แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสามคนส่วนในบ้านเราพบผู้ป่วยสองคนเป็นหญิงตั้งครรภ์ชาวเมียนมาและชายชาวเมียนมาอายุสามสิบห้าปีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดล่าสุดฝ่ายชายหายเป็นปกติออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ดูแลเรื่องความสะอาดนะครับภาครัฐก็ให้ความมั่นใจกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็มั่นใจว่าสามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ